กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม ก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับ แล้วก็ชี้แจงให้แก่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจของสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาจอมทองนะครับ เพื่อที่จะได้เจอแล้วก็พบปะกันนะครับ จะได้ มอบความรู้ดีๆนะครับ ข่าวคราวของกรมที่ดินนะครับ ที่จะมาชี้แจงแล้วก็มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผม ตอนนี้นะครับ เทศกาลที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็คือเทศกาล ลอยกระทงนะครับ 15 พฤศจิกายนวันศุกร์นี้ก็เทศกาลลอยกระทงแล้วนะครับ ก็หลายๆจังหวัดนะหลายๆจังหวัดก็อาจจะมีการเริ่มจัดงานไปบ้างแล้วนะครับ ในส่วนของทางเชียงใหม่ก็ จะน่าจะวันศุกร์นี้นะครับ 15 พฤศจิกายนวันศุกร์นะครับ 15 16 17 ก็หลายๆที่ก็อาจจะจัดหลายวันนะครับ ทางเชียงใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะมาเที่ยวงานลอยกระทงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ หลายๆที่นะครับ หลายๆที่ก็เชิญนะครับ ใครใกล้ที่ไหนนะครับ อยากไปที่ไหนก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับ คิดว่าทุกๆจังหวัดก็น่าจะมีการจัดแล้วก็ มีงานลอยกระทงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดไปนะครับ ใครอยู่ใกล้เชียงใหม่ก็มาเที่ยวเชียงใหม่ได้นะครับ ก็เชียงใหม่ก็น่าจะอลังการอยู่นะครับ หลายๆที่ก็มีการจัดงานกันนะครับ แล้วก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ ในส่วนของ กรมที่ดินเรานะครับ ก็จะมีข่าว ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ E-QLands นะครับ E-QLands หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันมานะครับ E-QLands คืออะไรนะครับ E-QLands ก็คือการจองคิวจดทะเบียนนะครับ ในส่วนของงานทะเบียนและก็งานรังวัดนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะจองคิวผ่านระบบ E-QLands ได้นะครับ เป็นการจองล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งกรมที่ดินของเราก็ได้เปิดให้บริการตรงนี้มา สักพักหนึ่งแล้วครับ หลายปีแล้วเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็ใครจะไปสำนักงานที่ดินก็ส่วนใหญ่ก็จะจองทาง E-QLands นะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกในการที่จะไปติดต่อสำนักงานที่ดิน เพราะว่าเราไปถึงแล้วก็ไม่ต้องรอครับเนาะก็สามารถทำนิติกรรมได้เลยนะครับ เพราะว่าเราผ่านจองผ่านระบบนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการให้บริการนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งไอ้ E-QLands เนี่ยก็จะเป็นการให้บริการในส่วนของ การจดทะเบียนนะการจดทะเบียนนะครับ ด้านรังวัดนะครับ การรังวัดก็คือมีการจองนะครับ นัดคิวรังวัดว่าเราสะดวกวันไหนอย่างเงี้ยครับ เราสามารถระบุวันรังวัดได้เลยนะครับ ในระบบมันก็จะบอกให้นะครับว่าสามารถจองได้ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการวันนี้แล้วปุ๊บเราก็จองเข้าไป มันก็สามารถที่จะล็อกวันให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการจองคิวจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์นะครับ ทั้ง 3 ประเภทนี้นะครับ สามารถจองผ่านระบบ E-QLands ได้นะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็จองได้ทุกสำนักงานที่ดินทั่วประเทศได้เลยนะครับ เราจะไปสะดวกไปทำนิติกรรมที่ไหนนะครับ ก็จองผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการโหลดแอป E-QLands นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะครับเรามาดูเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับ ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัส เราก็สามารถไปยังสำนักงานที่ดินได้ละนะครับ ขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่ 1 ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับในสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะครับ ก็สามารถรองรับได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า e นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ e แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็ q แล้วก็ land นะครับ EQ Land นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ใน App Store หรือ Play Store นะครับ กดติดตั้งได้เลย แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ พอผ่านขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้มาแล้วนะครับ ผู้ที่จะขอรับบริการจะใช้การจองคิวผ่านระบบ E-QLands ก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน โดยที่จะต้องใส่ชื่อ แจ้งชื่อสกุลนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และหมายเลขโทรศัพท์นะครับ จากนั้นมันถึงจะล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าไปค้นหาเองนะครับใน App Store หรือ Play Store เนี่ย ถ้ามีใครส่งลิงก์ไปนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เราต้องแจ้งเตือนก่อนว่าของเราเนี่ยจะไม่มีการส่งไอตัวแอปพวกนี้ไปในทางไลน์หรืออะไรเงี้ยครับ ทุกท่านที่อยากจะดาวน์โหลดต้องเข้าไปค้นหาและดาวน์โหลดเองนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนส่งลิงก์อะไรไปให้เนี่ยเกรงว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ ตรงนั้นก็ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครส่งไปให้นะ ขั้นตอนที่ 2 ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 การยื่นคำขอจองคิวนะครับ การยื่นคำขอจะต้องระบุสำนักงานที่ดินด้วยนะครับ ว่าเราจะไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินที่ไหนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ที่สำนักงานที่ดินที่เราจะไปติดต่อนะครับ วันที่เราต้องการนะครับ เราสะดวกวันไหนนะครับ เช็ควันของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราสะดวกวันนี้เราก็ระบุวันไปนะครับ ประเภทนะครับ เราต้องการไปทำอะไรนะครับ ซื้อขาย ให้นะครับจำนองอะไรทุกประเภทนะครับที่เราอยากจะไปทำธุรกรรมนะครับเราก็สามารถเลือกประเภทได้เลยนะครับว่าเราจะทำประเภทไหนนะครับแล้วก็ประเภทเอกสารสิทธิ์นะครับก็ต้องระบุไปด้วยนะครับเป็นโฉนดที่ดินนส.3 กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระบุไปเลยนะครับแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นพวกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทะเบียนบ้านนะครับ ใบเปลี่ยนชื่อสกุลอะไรต่างๆเนี่ยครับถ้ามีเนาะก็สามารถที่จะ แนบเอกสารเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าที่ของเราเนี่ยก็จะตรวจจากตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าถ้าส่งมาแต่โฉนดอย่างเดียวเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จะตรวจได้ยังไงนะครับ ในส่วนของชื่อสกุลอะไรพวกนี้ครับก็ส่งเข้าไปด้วยนะครับบัตรทะเบียนบ้านนะครับถ้ามีการเปลี่ยนชื่อทะเบียนสมรสนะครับทะเบียนการหย่าอะไรพวกนี้ครับเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยส่งไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าที่เราจะได้ตรวจดูตรวจสอบความถูกต้องในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็หากเป็นการยื่นคำขอรังวัดนะครับถ้ายื่นรังวัด ก็สามารถที่จะกำหนดวันนัดรังวัดได้นะครับเพราะว่าแต่ละสำนักงานเขาก็จะเปิดให้จองนะครับว่าจะนัดรังวัดได้วันไหนอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเต็มหรือว่ามีคิวรังวัดของรายอื่นที่เขาจองแล้วนะครับก็จะเราอาจจะต้องเลื่อนเป็นวันถัดไปนะครับอันนี้สามารถเข้าไปเลือกดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ เมื่อส่งข้อมูลพวกนี้เข้าไปแล้วนะครับเจ้าที่ของสำนักงานที่ดินนะครับก็จะตรวจสอบเอกสารนะครับจะตรวจสอบเอกสารที่เราส่งไปให้นะครับว่าขาดเหลืออะไรมั่งนะครับก็จะอาจจะมีการแจ้งนะครับแจ้งเพิ่มเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ แจ้งผลการจองคิวนะครับว่า เราก็จะกดยืนยันนะครับว่าที่ท่านจองคิวมาโอเคตกลงได้เลยถ้า ได้ตามนั้นแล้วเราก็สามารถไปสำนักงานที่ดินได้เลยนะครับในวันที่เราจองคิวมาในระบบ E-QLands นะครับอันนี้ขั้นตอนที่3นะครับ เหลืออีก2ขั้นตอนขั้นตอนที่4นะครับ ก็ติดตามดูว่าคำขอที่เรายื่นไปนะครับ เจ้าที่ เขาต้องการอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเนี่ยเจ้าที่เราก็จะแจ้งกลับไปนะครับแล้วก็ รอการติดต่อจากเจ้าที่นะครับถ้าเจ้าที่เขาอยากจะติดต่อก็ต้องทิ้งเบอร์โทรอะไรไว้ด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราอาจจะต้องแจ้งกลับไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่5อันนี้สุดท้ายเลยก็เดินทางไปยังสำนักงานที่ดินที่เราได้จองคิวไว้นะครับตามที่เราได้จองไว้เลยตามที่เรานัดล่วงหน้าไว้ก็ ไปสำนักงานที่ดินแล้วก็แสดงนะครับรูปใบจองคิวแก่เจ้าหน้าที่นะครับที่สำนักงานที่ดินนะครับมันเวลาเราจองคิวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี คิวบอกให้นะครับแล้วก็เอาตัวนั้นนะครับไปแสดงที่สำนักงานที่ดินได้เลยว่าแจ้งที่ประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าเราได้ผ่านจองระบบ E-QLands มาแล้วนะครับเจ้าที่ก็จะ ใส่คิวให้แล้วก็แต่ละสาขานะครับ แต่ละสำนักงานแต่ละที่ก็จะมีช่องบริการตรงนี้ให้อยู่นะครับ ว่าถ้าใครจองผ่านระบบ E-QLands มาแล้วเนี่ยก็จะสามารถ ดำเนินการได้ทันทีเลยนะครับ ในส่วนของการจองคิวผ่านระบบ E-QLands นะครับ เป็นแอปพลิเคชันดีๆของกรมที่ดินนะครับ ที่จะบริการให้ประชาชนทุกท่านนะครับ เวลาไปติดต่อสำนักงานที่ดินแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปสำนักงานที่ดินแล้วโอ้โห เหมือนจะต้องแย่งกันไปครับ ไปแต่เช้าเงี้ยเพื่อไปเอาคิวก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ทำก่อนเงี้ยครับเพราะบางทีเอกสารเราไปจองแล้วล่ะ เรามาถึงปุ๊บสำนักงานแล้ว ปรากฏว่าเอกสารก็ไม่ครบขาดนู่นขาดนี่ครับ มันก็เลยทำให้เราต้องเสียเวลานะครับ ที่จะต้องไปติดต่ออีกบางทีต้องกลับไปหาเอกสารเพิ่มเติมอะไรอีกนะครับ อันนี้เราก็มีบริการให้นะครับ สามารถจองผ่านได้นะครับ ดาวน์โหลดมาเลย โอเค ในส่วนของ E-QLands วันนี้นะครับ เราก็มีข้อ แนะนำนะครับ ดีๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นขอเตือนนะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ อ้างในส่วนของกรมที่ดินเยอะเยอะจริง ๆนะครับ ว่าจะต้องให้ไปเสียนู่นเสียนี่เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะมากนะครับ เราบอกก่อนนะครับผมกรมที่ดินไม่โทรหา ไม่แอดไลน์ แล้วก็ไม่มีหน้าที่เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ถ้าในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะมีการโทรไปหรือมีหนังสือไปนะครับ ลองประสานเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับสำนักงานที่ดินในท้องที่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเผลอ สแกนเพราะบางทีเดี๋ยวมีหนังสือเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร QR code นะครับบาร์โค้ดอะไร QR code เนี่ย แนบไปด้วยเนี่ยครับบางที เราสแกนปุ๊บมันก็กลายเป็น อาจจะดูดเงินในบัญชีของเราไปอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำให้โทรสอบถามที่สำนักงานที่ดินก่อนนะครับ จะได้สบายใจเราด้วยนะครับ เงินในบัญชีก็จะไม่หายนะครับ โอเค อีกอันนึง ของเรานะครับ ก็จะมีระบบค้นหารูปแปลงที่ดิน Land Map Land Map นะครับผมระบบค้นหารูปแปลงที่ดิน มันจะเป็นการแสดงข้อมูลที่จำเป็นและปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ จะแสดงข้อมูลที่จำเป็น เท่านั้นนะครับ Land Map คืออะไร เป็นระบบค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ เราก็สามารถเข้าไป ดูได้นะครับ Land Map บางทีเราอยากจะรู้ราคาประเมินที่ดินของเรา เราไม่ทราบ เอ๊ะเราจะไปสำนักงานที่ดินเนี่ย มันบางทีเราอาจจะต้องเสียเวลา บางทีเราอยู่ไกล เราอยากรู้ราคาประเมินของเราเนี่ยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ราคาประเมินแปลงของเราเนี่ยที่ดินเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปค้นหาได้ในระบบค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ Land Map นะครับผม ก็ อาจจะต้องมีการลงทะเบียนนิดนึงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีการเปิดลงทะเบียนนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ มันจะบอกหมดเลยครับ ทั้งเลขโฉนดที่ดินเลขที่ดินนะครับ แล้วก็ที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันก็จะเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพนะครับ เข้าไปอาศัยตรงนี้นะครับ ไป เอาข้อมูลตรงนี้มาในส่วน มาแจ้งแล้วก็อาจจะเป็นแจ้งไปยังผู้ที่มีเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ไปโกงไปโอ้หลายอย่างนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็เลยนะครับกรมที่ดินก็เลยเปิดให้ลงทะเบียนเอานะครับ ใครที่จะเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ถ้าไม่ลงทะเบียนเนี่ยจะไม่สามารถรู้ เลขที่ดินนะครับ เลขโฉนดอะไรพวกนี้จะไม่สามารถรู้ได้นะครับ อาจจะรู้แต่ราคาประเมินอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราสามารถ เช็คได้เลยนะครับโฉนดที่ดินเลขที่อะไรยังไงนะครับราคาประเมินเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะต้องเสียเวลาลงทะเบียนนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลของตนเอง นะครับ อันนี้ก็เอามาฝากทุกท่านนะครับ อ้าวอย่าลืมอีกอันนึงครับผมสุดท้ายละ สำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์นะครับ ก็ ใน ประเทศไทย 4-5 ภาคก็จะมีภาคเหนือ นะครับ มีเชียงใหม่นะครับที่ เป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์แล้วนะครับ ผมภาคเหนือก็มีเชียงใหม่ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดเหล่านี้นะครับ สามารถ จดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ได้เลย โดยไม่ต้องเดินทางไปยัง จังหวัดนั้นๆ สาขานั้นๆนะครับ ภาคเหนือมีเชียงใหม่นะครับ ภาคกลางมีกรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐม นครนายก สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรานะครับ ภาคตะวันตก เพชรบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนองคาย ขอนแก่น โคราชนะครับ บึงกาฬ อุบลราชธานี ภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ภาคใต้ จังหวัดสงขลานะครับ มีทั้งหมด 20 จังหวัด 140 สำนักงานนะครับ สามารถจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ได้นะครับ หมดหรือยัง หมดหรือยัง โอเค หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หลายๆที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเย็นลงแล้วล่ะนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นอนก็ห่มผ้าหนาๆนะครับ จะได้ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวไว้มาเจอกันครั้งต่อไปนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถแจ้งเข้ามาในเพจของสำนักงานที่ดินเชียงใหม่สาขาจอมทองได้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม เราอยู่ที่จังหวัดไหนสาขาไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าแต่ละสาขานะครับสำนักงานที่ดินแต่ละที่เนี่ยน่าจะมีช่องทางการติดต่อให้ทุกท่านนะครับ ได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะนะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็เจ้าที่ทุกท่านก็จะมีคำตอบให้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะครับ ไว้จะมาไลฟ์สดเมื่อไหร่อีกก็เดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีนึงนะครับ ก่อนที่จะมาเจอกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาอันน้อยนิดนะครับสำหรับผมนะครับ แต่มันอาจจะมากสำหรับทุกท่านก็ได้นะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมารับฟังนะครับ ข้อมูลดีๆตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันครั้งต่อไปครับผม สวัสดีครับ